สวัสดีครับพบกับอาจารย์พัฒนะครับ ก็วันนี้มาอัปเดตตัวเซตกันนะครับ หลักๆก็จะเป็น กลุ่มพวกกลุ่มการเงินนะครับ มาดูว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็วันนี้นะครับวันที่อัดก็มีต้องเรียกว่าโปรแกรมอัปเดตกันเลยก็คือเวอร์ชัน7.6 นะครับ มีทั้งตัว set change นะครับ มี template ต่างๆนะเดี๋ยวเปิดให้ดูมีหลายอันที่ ชอบกันเลยทีเดียวนะครับ Total Scan ก็มีนะครับ มีสูตรเพิ่มแต่ว่าบางอันก็ต้อง จ่ายตังค์นะครับ นี่ อย่างเช่น Revenue Growth เนี่ยมันจะมีพวกหุ้นเติบโตเนาะเราสามารถ สแกนจากพวกนี้ได้นะครับ แล้วก็พวกEPS Growth นะฮะอันนี้ก็คือมองแบบ เป็นหุ้นเติบโตนั่นแหละนะครับ คือ ต้องเรียกว่า หลังจากบิวมานานนะครับ <laughs> ว่าใส่เฮิร์บ growth ใส่เข้าไปอะไรเงี้ยนะครับ ก็มี set change มีการออกแบบใหม่ มีbar trade auto trade นะ แล้วก็ มีสามารถ ตั้งเส้นนะnew trade line ตั้งไว้ แล้วก็พอมันถึงจุดก็ยิงพุ่งพุ่งมาเลยทีเดียวนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ เหมาะกับคน เอาไว้ทำการบ้านนะครับ เซตนะก็ถ้าใน 50 สัปดาห์นะครับ ก็คือถือว่า ขึ้นมาชนแนวต้านพอดีนะครับ อยู่แถวแนวต้าน พอดีนะ อาทิตย์ที่แล้วนะครับ ขึ้นมาชนอาทิตย์นี้ก็ ขึ้นมาสัมผัสอีกนิดนึงนะครับ โดยปกติเนี่ยนะครับ ลักษณะ ที่ขึ้นแล้วแข็งแรงนะครับ ก็จะทะลุ ค่าเฉลี่ยขึ้นมานะครับ แล้วก็อาจจะเลี้ยงตัวสัก ประมาณ 1-2 เดือนนะครับแล้วก็ยิงยาวนะครับ จริงๆช็อตเนี้ย ก็คือตามสูตรเลยนะครับ ประมาณ 4-8 สัปดาห์ แล้วก็ ยิงยาวนะแต่บังเอิญว่ายิงยาวแล้ว ไม่ถูกนะ <laughs> ก็เลยอาจจะต้อง ยาวมานะครับ วันนี้ก็ผ่านมาเกือบ ปีครึ่ง 2 ปีแล้วนะครับ วันนี้ก็มาทดสอบใหม่ก็ถือว่า ยอดเยี่ยมนะครับ ถามว่าทำไมถึงเอาตัวนี้มานะครับ ก็คืออยู่ในกลุ่มฟินเนาะ ฟินเนี่ยมีปัญหามานะครับ ก็คือเนื่องจาก เศรษฐกิจเขามีการ ชะลอตัวนะครับ แล้วก็เกิดหนี้เสียนะครับ จริงๆเริ่มมีปัญหาเนาะ ก็คือหลุด 50 สัปดาห์เนี่ยมาตั้งแต่ปี 2022 แล้ว <laughs> คือมีปัญหาก่อนเซตอีกว่างั้นเถอะนะครับ ก็คือลงมาเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ ลงมาตามดีนะครับ จน มีความรู้สึกว่านะก็ PE เนี่ยอยู่ในจุดที่น่าสนใจนะครับ ก็คือประมาณสัก 13-15 เท่านะแต่งบก็ไม่ได้ support อะไรมากมายนะครับ เพราะว่า ยังมีหนี้เสียอยู่นะครับ แต่ว่า ประเด็นนะ จุด point ก็คือ เศรษฐกิจถ้าเรามองว่าปีหน้าเริ่มฟื้นนะครับ เรื่องของ NPL จะเริ่มลดลงนะครับ แล้วก็สินเชื่อเนี่ยจริงๆ พวกนี้ก็ยังมีการเติบโตได้ต่อนะครับ ก็ยังถือว่าไปได้ และอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ถ้าเรามองว่าเศรษฐกิจชะลอแบงก์ชาติลดดอกเบี้ยนะครับ ก็กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งที่ ได้ประโยชน์ เพราะว่าต้นทุนเงินทุนก็จะลดลง ส่วนต่างกำไรก็จะ มากขึ้นนั่นเองนะครับ วันนี้ก็เอางบ มาส่องนะครับ คือถ้าเกิดเป็น ต้องเรียกว่า หุ้นที่เป็นกลุ่มไฟแนนซ์เนี่ยนะครับ เราก็ ควร จริงๆมันมี ratio เฉพาะของมันนะครับ สิ่งที่ทำให้ง่ายๆเนี่ยนะครับ ก็คือ ให้เราไป โหลดนะ อาจจะเป็นบทวิเคราะห์นะครับ ให้มันอยู่กลุ่มเดียวกันนะครับ ให้อยู่ เจ้าเดียวกันนะครับ โอเคนะครับ ก็มองว่าลงมามากเกินไปนะครับ ก็มี อันนี้ยังปัญหายังไม่จบนะ ก็คือมี NPL เพิ่มนะครับ แล้วก็มี credit cost ที่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับ มาจากไหนนะครับ ก็คือมาจากเรื่องของพวก รถบรรทุกมือสองนะครับ ยังมีปัญหาค่อนข้างเยอะ ก็เลยทำให้ตัว ราคาหุ้นเนี่ย มันลงมาในจุดที่ น่าสนใจนะครับ แต่เขาก็มองว่านะ ไตรมาส 3 ไตรมาส 4 ก็คือจะโตจากเรื่องของการ ปล่อยสินเชื่อนะครับ แล้วก็ ดอกเบี้ยจำนำทะเบียนนะครับ ก็คือเริ่ม แข่งขันลดลงนะ แล้วก็มีการ ปรับดอกเบี้ยมากขึ้นนะครับ แล้วก็ พวกนายหน้าประกันอะไรพวกนี้ก็จะ ขึ้นมา แล้วก็หนี้สินมองว่าจะจบมาดูกันว่า สภาพเป็นยังไงเนาะ จุดที่น่าสนใจของติดล้อนะครับ ก็คือเรายังเห็นตัว รายได้นะครับ Q2 ที่ มีการเติบโตนะครับ 19% YOY นะครับ รายจ่ายไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะฮะก็เลยทำให้ตัว operating profit หรือว่าPPOP เนี่ยนะครับ ก็คือกำไรก่อนการตั้งสำรองเนี่ยเติบโต 23% นะฮะ แต่ว่า เนื่องจากตัว NPL นะครับ อันนี้ NPL เนี่ยจริงๆก็ ยังมีการเติบโตที่เยอะอยู่นะเนี่ย 1,300 1,600 1,900 นะครับ ก็ทำให้ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ที่กับลูกหนี้ก็ 1.5 1.6 1.9 ถือว่ามีการเติบโตนะครับ แล้วก็ credit cost ก็คือที่กระทบกับ งบกำไรขาดทุนเนี่ยก็คือขึ้นไป 3.6% เยอะเลยนะครับ ก็เลยทำให้ เกิดการตั้งสำรอง provision ตรงนี้เพิ่มขึ้นมาถึง 35% YOY นะครับ พอกำไรโตแต่ว่าไปตั้งสำรองเยอะนะครับเนี่ย600 ขึ้นมา 900 กำไรก็เลยเหลือพันล้านนะครับ เติบโตขึ้นมา 17% ถามว่าเติบโตไหมมันก็เติบโตได้นะฮะแต่ว่า PE ก็เริ่มน่าสนใจด้วยนะฮะสินเชื่อก็มีการเติบโตดี ก็ต้อง ดูที่งบดูที่ราคากันแล้วนะครับว่า จะเป็นยังไงนะครับ ก็ถือว่ามีการเด้งมานะครับ PE อยู่แค่ประมาณสัก 11-12 เท่านะฮะ เอาจริงก็คือ จำได้ว่าสมัยก่อนผมเล่นหุ้นนะครับ หุ้นกลุ่ม Finance เนี่ย PE ก็จะประมาณเนี้ยนะครับ ก็ถือว่าไม่แพงนะครับ แต่ว่าที่มันลงมาเนี่ยเพราะว่า กังวลในส่วนของ NPL นั่นเองนะครับ ตัวต่อมานะครับก็คือตัว SAWAD นะครับ มาดูกันว่า SAWAD เนี่ยชีวิตเขา เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ก็ยัง ไตรมาสที่ผ่านมานะครับมีปัญหาเรื่องของรถยึดนะครับมาค่อนข้างเยอะเลยก็เลยทำให้การตั้งสำรองเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ เรื่องของการเติบโตของสินเชื่อก็ เนื่องจากปีที่แล้วโตเยอะเนาะปีนี้แบบปล่อยแล้ว NPL เยอะก็อาจจะ มีเรื่องของการตั้งสำรอง เยอะไปหน่อยนะครับ มาส่องงบกันนะครับ งบตรงตัวนี้ อันเมื่อกี้คือไป analysis stock มานะครับ กำไรใกล้เคียงคาดนะครับและจุดที่น่าสนใจคือ ตัวขาดทุนจากรถยึดเนี่ยเริ่มลดลงคนก็เลยมองว่าเนี่ยน่าจะเป็น สัญญาณนะของการ ฟื้นตัวแล้วนะครับ โอเคแนวโน้มเป็นยังไงนะครับก็น่า ครึ่งปีหลังนะครับก็น่าจะมีการเติบโตจากการตั้งสำรองที่ ลดลงนะครับแล้วก็มีการ เพราะว่าของเดิมเนี่ยตั้งสำรองมาเยอะแล้วนะครับแล้วก็ปล่อยสินเชื่อลดลงด้วยก็ พอตั้งสำรองลดลง ตัวกำไรเนี่ยก็จะ กระโดดมากขึ้นนะครับ จุดที่น่าสนใจนะครับก็คือ รายได้สินเชื่อเนี่ยมีการเติบโตเยอะมากนะครับ 30% แล้วก็แต่จะไปเสียตรง non interest income drop ลงไปหน่อยก็รวมแล้วเนาะรายได้รวมโต 15 แต่ว่ารายจ่ายโตเยอะกว่านะครับ เรื่องของการขยายสาขาอะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็เลยทำให้กำไรปกติเนี่ย ไม่ค่อยโตนะครับ แต่ว่าเขาใช้วิธีการ ลดการตั้งสำรองลงนะครับ ก็คือเมื่อเทียบกับ YOY เนี่ยลงไป 6.7 นะครับ ก็เลยเห็นตัว กำไรเนี่ยมีการเติบโตนะครับ อ่ะ ลดการตั้งสำรองนะครับ ต้องดูว่าตัว NPL เนี่ย มันลดลงไหมนะครับ จริง NPL ถือว่าเร่งตัวนะ 2.5 3.1 3 3.3 อ่ะถ้าเกิดเป็นแบบนี้ คือก็อาจจะมีเรื่องของความเสี่ยงขึ้นมานิดนึงนะ เพราะว่า มี NPL นะยัง เยอะอยู่ แต่ว่า Loan Growth นะเห็นภาพว่า เริ่มโตในอัตราที่ช้าลงนะครับ แสดงว่าต่อไป ตัวสวัสด์เนี่ยอาจจะโตใน ส่วนของการ ลดการตั้งสำรอง จริงๆในเชิงทฤษฎีนะจะชอบเรื่องของการโตด้วยการขึ้นดอกเบี้ยซะมากกว่านะครับ ให้โตด้วยการปล่อยสินเชื่อเพิ่มนะครับ อันนี้เป็นตัวของ MTC นะ ก็สินเชื่อโตดี NPL ลดลงนะ อันนี้เป็นตัวแรกที่ เราเห็น NPL ลดลงนะ โอเค แต่ก็ตั้งสำรองเพิ่มขึ้นแหละนะ เพราะว่ามีการ write off ออกไปเยอะนะฮะ NPL ก็ลดลง จาก เหลือ 2.4 นะ จาก 2.5 แล้วก็มีการตั้งสำรองมากขึ้นด้วย นะครับ โอเค แต่ตัว รายได้ดอกเบี้ยรับนะ ก็โต 2.5 นะครับ แล้วก็NIM ต่ำลงเหมือนว่าแบบ คุณขยายตัวด้วยการปล่อยสินเชื่อที่ต่ำลงนะครับ เอ้ยไม่ที่ดอกเบี้ยต่ำลงนะครับ รายได้เนี่ยโตแบบโตเรื่อยๆแล้วนะครับ ติดล้อโตเยอะกว่านะครับ ก็ โดยรวมแล้วก็คือโต 9.2% นะครับ รายได้รายจ่ายโต 8 นะกำไรโต 10 กำไรปกติกำไรก่อนตั้งสำรองโต 10 ใกล้ๆกันถือว่า ใช้ได้นะครับ แล้วก็ ตัว provision เนี่ย เราเริ่มเห็นการตั้งสำรองที่ลดลงนะครับ 4.2 ก็เลยทำให้ตัวกำไรเนี่ย มัน กระโดดขึ้นมาได้นะครับ โดยส่วนตัวเนาะถ้ามองแบบ ในเชิงของคุณภาพเนี่ยเราเห็น NPL ลดลงก็คือ MTC นะครับ รองลงมาโดยส่วนตัวที่ชอบก็คือจะเป็น ติดล้อนะครับ ชอบก็คือชอบที่เขาโตจากสินเชื่อที่มันเติบโตนะครับ ส่วนสวัสด์เนี่ย ที่ชอบเป็นอันดับ3เพราะว่าแบบ ตัว สินเชื่อนะ มันโตน้อยแค่นั้นเองนะครับ ก็เลย นะครับ ที่โตน้อยป่าวะ ดูก่อน Net Interest Income นะ โต 30 เปอร์ก็ยังเติบโตได้อยู่นะครับ แต่ว่าตัวรายได้ค่าธรรมเนียมลดลงนะครับ แล้วก็มีรายจ่าย OPEX เนี่ยที่เพิ่มขึ้นนะครับ Operating Expenditure ที่เพิ่มขึ้นก็เลยกำไรไม่ค่อยโต แต่กำไรที่มันโตเนี่ยโตจากการตั้งสำรองที่ลดลงนะ อันนี้ยังไม่ค่อยอินเท่าไหร่นะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาส่องกราฟกันว่าเป็นยังไง อันนี้ติดรอเนาะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ สวัสด์นะครับ สวัสด์นี่คือ ไม่ค่อยลงเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ PE ก็ไม่ได้แพงนะ ประมาณ 10 เท่านะครับ แล้วก็ MTC เป็นยังไงนะครับ ก็ นี้ PE แพงกว่าเพื่อนหน่อยนะครับ ก็ประมาณ 16 เท่านะครับ โอเค วันนี้ก็ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้าครับ สวัสดีครับ